สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนในตอนเช้าเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะอ้ายชายก็มาหัดกรีดยางอีกคือเก่าค่ะทุกคน เป็นมื้อที่ 3 นะคะทุกคน มื้อนี้มื้อที่ 3 ค่ะ
เป็นไป 2 วัน
เว้นไป 2 มื้อเนาะค่ะ พอดีทำธุระนะคะทุกคน บัดนี้มื้อนี้ว่างนะคะ จากการทำธุระนะคะ ก็เลยมาหัดกรีดนะคะ มื้อที่ 3 นะคะทุกคน อันนี้หัดกรีดท่าฝนนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ครึ้มๆนะคะทุกคน ขอให้ฝนตกเลยเนาะค่ะเนาะ ลำไยก็มาเป็นหมู่เพิ่น
เดินไปต้นอื่น
ไปกรีดต้นใดอ้าย
โอ้ ต้องเดินไปเดินมา ใส่แว่นดีกว่า
เป็นครึ้มๆเด้อค่ะมื้อนี้ ขอให้ฝนตกเนี่ยเนาะ หัดกรีด แบบว่าบ่ให้เข้าแกนบ่อ้าย
มันเข้ากัน มันต่ำ
ลักษณะการกรีดกะ ตอนนี้ก็เริ่มได้แล้วค่ะทุกคน แต่ว่าเหลือแค่ว่าเฮ็ดมือเบาๆ แล้วก็บ่ให้
ให้มันสวย
กรีดก็บ่ทัน ก็คือหัดกรีดให้สวยแล้วก็ เอาอ้ายน้ำไหลเด้อค่ะ น้ำยางไหลอยู่ เอาไหลลงไหล
มันต้อง
เอากระโปรงมาใส่แล้ว
ไม่มีแล้วนั่นน่ะ
เนี่ย ไหลหลายเลยเนี่ย ฮะ
ที่รอง ที่รองไม่มีอะ
ลวดนี่บ่
ไม่ ไอตัวที่รองให้
อ๋อ ไอนั่นไปเอาต้นน่ะ ต้นน้อยๆน่ะ ต้นที่น้องนกห้องไว้น่ะ ต้นนั่นแม่อ้าย
เดี๋ยว
ต้นที่น้องนกว่ามีอัน คันยางออกนะคะ ทุกคนยางออกก็ อันนี้เนาะค่ะเนาะ แสดงว่าเพิ่นคืมเด้เนาะอ้ายเนาะ ยางได้ออก
จริงเมื่อคืนฝนตก
เออเมื่อคืนนี่ อยู่นี่อาจสิตกหน่อยๆบ่ตกหลาย นั่นแม่ต้นน้อยๆนะ เออต้นนั่นล่ะที่น้องนกอ่อนว่าสิกรีดใส่บัดนี้ก็เลย
ก็เข้าแกนเลย ใช้อะไรต่อ
ก็นั่นแหละ
ด้ามมีดเหรอ
เออ เอาล่ำมองแหลมๆมองแหลม
ต้นที่เขาตอกฝั่งนี้นี่บอก นี่บอก
เออ เออ พอแล้ว เพิ่นกำลังไหลแหม เอาเพิ่นสิไหลบ่บัดนี้
ออกมา
กรีดซ้ำบ่ได้เด้ออ้าย เดี๋ยวเพิ่นก็สิไหลใส่จะต้องเฮ็ด เอียงลงจักหน่อยหนึ่งเออนั่นแหละ ดิ เพิ่นก็สิค่อยๆไหลพุ่นละ
ไปลองต้นนี้ดิ
2-3 ชั่วโมง
ต้นนี้ทำไมเขากรีดลึกจังเลย
ต้นนั้นมื้อนั้นน้องนกอันว่าสิให้เจ้าหัดกรีดบัดนี้น้ำยางออกไง นี่อ่านนี่เจ้ามาเบิ่งนี่เพิ่นก็สิค่อยๆไหลแม่นบ่ นี่ค่ะทุกคน เอาต้นนี้ก็ออกได้หั่นน่ะอ้ายเจ้าอย่าไปตะกรีดพอแล้ว บ่มีเห็นริมได้ไปหาริมไหมหาริมต้นใดที่อั่น เขาบ่ได้กรีดนะเห็นบ่ออกแล้วนะ ไหลเบิดละหั่นน่ะ
เออไปหาดิ
นี่ค่ะเพิ่นก็สิค่อยๆหยดเนาะค่ะเนาะนี่จั่งซี้ ยุงก็มีหลายเด้อค่ะทุกคน ยุง เห็นบ่คะ เพิ่นก็สิค่อยๆ ย่อย คันต้นใดออกหลายเพิ่นก็สิย่อยเร็วๆ เลยเด้อค่ะ นี่ต้นนี้ นี่อ้ายเพิ่นย่อย อู้ เพิ่นย่อยถิ่มหลายแล้วเนี่ย ที่จริงเขาตอกหม่องนี้
มันไปไกลตัว
เห็นบ่ คันเพิ่นย่อยอัน คันยางออกมันสิเป็นแนวนี้อ้ายนี่ ย่อย
อันนี้คือออกปกติเหรอ
เออ ออก เริ่มสิออกปกติแล้วนี่
มันชื้น มันเย็น
ชื้นมั้ง อากาศชื้น เออ เพิ่นกรีดออกอยู่ตัวละ แสดงว่าออกอยู่ แต่ว่าออกบ่หลาย ต้นนี้ต้นน้อยๆ ค่ะทุกคน เจ้าก็อย่าไปกรีดซ้ำไหมล่ะ
เอ้า ต้นฝึกหัดบ่นี่
คันมียางก็เอาไว้ เดี๋ยวค่ะ มันก็สิย่อยลง โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ